โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับเล่นเกม Fairy Tail Forces Unite กันนะครับผมนะ Force Unite ใช่ไหม อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ต้องขออภัยด้วยนะผมนะสำหรับชื่อเกมเนาะไม่มั่นใจว่าอ่านยังไงนะ ก็วันนี้นะครับผมนะ มันเป็นวันแรกที่เกมเปิดนะผมนะ ซึ่งวันแรกที่เกมเปิดก็คือยังไงผมก็ต้องเข้ามาเล่นอยู่แล้ว มันเป็นเกมอนิเมะนะผมนะ เพราะว่าผมเคยบอกในหลาย live stream นะว่าผมชอบเกมแบบแนวพวกนี้นะผมนะแนวอนิเมะฟาร์มเวลสุ่มกาชาอะไรพวกเนี้ยผมชอบเกมแนวนี้เนาะ แล้วเกมนี้มันเป็นเกมของค่าย Garena นะผมนะเพิ่งเปิดมาให้เล่น ผมก็เลยอยากจะลองเข้ามาเล่นดูนะผมนะ เพราะว่าตอนที่เขาเปิดให้เล่นก่อนหน้านี้คือผมไม่ได้เล่นนะ ผมไม่ได้เล่นเลย ผมไม่ได้ไปดูรีวิวใครด้วย คือผมคิดอยากจะเล่นก็คือผมจะรอจนกว่าเกมมันจะเปิดแล้วผมก็เข้ามาเล่นเองเลยนะผมนะ ไม่ได้ไปรอรีวิวใครดูรีวิวใครอะไรยังไงนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแล้วกันนะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย มันอะไรยังไงบ้างนะผมนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวพอเข้ามาในเกมนะ ตัวละครเนี่ยมัน เกมจะให้เราสร้างตัวละคร1ตัวนะผมนะ โดยเลือกตัวละครจาก8ตัวทั้งหมดที่มีอยู่ในเกมนะ เป็นตัวละครหลักเรานะผมนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรู้ว่าเราจะเอาตัวไหนกันดีเนาะวันนี้นะผมนะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าผมไม่รู้ skill หรือไม่รู้อะไรเลยของแต่ละตัวนะผมนะ มา มีตัวละครทั้งหมด8ตัว เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกัน อันนี้เป็นผู้หญิงนี่โอ้โหสุดยอดนะผมนะ เชียร่านะผมนะ ตัวนี้เนาะเป็นผู้หญิง โอ้มีบอกนิสัยด้วยนะ ใจดำนะผมนะ เป็นคนใจดำ เป็นใจเย็น ใจดำแล้วยังใจเย็นด้วย แต่ก็เป็นสาวน้อยนะผมนะ อ๋อตัวละครแต่ละตัวจะมีคลาสให้เลือกอยู่ทั้งหมด2คลาสหรือว่า2สายนั่นเองนะผมนะ ซึ่งแต่ละสายเนี่ย จะไอ้นี่ต่างกันไปนะ เขาเรียกว่าอะไร status จะต่างกันไปเนาะ อย่างเช่นสายเวทเสริมพลังโจมตีเงี้ยจะเป็น โจมตีแบบ attack เป้าเดี่ยวเห็นปะโจมตีเป้าเดี่ยวเนี่ยจะแรงกว่า attack หมู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นสายลมเนี่ย speed พอๆกัน อันนี้ def เยอะกว่า สายลมจะ สมดุลตรงที่ว่าโจมตีหมู่หรือเดี่ยวก็คือแรงเท่ากัน แต่ว่า def เนี่ย จะโอ้โหจะน้อยนะ def จะน้อย def กายภาพจะน้อยแต่ def เวทเนี่ยเยอะนะครับผมนะ magic def กับไอ้นี่ P def นี่คือ physical def นะ M def นี่น่าจะเป็น magic def เนาะคล้ายๆกับ Sword Art นะ ก็ จริงๆก็นะดูกันแล้วกัน ซึ่งแต่ละ คลาสเนี่ยจะมี skill ที่ไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นอันนี้จะเป็น skill อะไรเนี่ย สร้างความเสียหายต่อเนื่อง2คน เอ้ย ไม่ใช่ต่อเนื่อง สร้างความเสียหายแก่เป้าหมาย2คน หลังจากโจมตีจะติด mark ทานตะวันต่อเนื่อง2 turn เมื่อโจมตีจะฟันด้วย skill 3วิถี เป้าหมายจะโดนกระจายความเสียหาย 35% โดยความเสียหายจะไม่เกิน 80% ของพลังชีวิตตัวเอง โอ้ยงั้นแปลว่าไอ้ตัวนี้ถ้ายิ่งพลังชีวิตเยอะความเสียหายจะยิ่งแรงนะเนี่ย เอ้ยงั้นก็พูดถึงก็เก่งนะพูดตัวนี้ ถ้าเรายิ่งอัพ ถ้าเราเล่นคลาสนี้แล้วเราอัพเลือดให้มันเยอะๆเนี่ยใส่ของเลือดให้มันเยอะๆเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเก่งเก่งอยู่นะ เออใช้ได้เนาะไหนมาดู skill ที่2กันดิ skill ที่2ก็คือจะเป็นการโจมตี3ครั้งใส่เป้าเดี่ยว อ๋อแล้วก็จะเข้าสู่ cooldown 1 turn นะผมนะ ก่อนใช้ skill ต้องมีพลังมากกว่าพลังชีวิตมากกว่า 10% อ๋อ หลังจากเรียนโฟกัส skill โฟกัสอ๋ออันนี้น่าจะเป็น skill นะ เมื่อสังหารศัตรูได้จะทำให้ตัวเองได้รับสถานะโฟกัส น่าจะเป็นประมาณว่าโจมตีป่ะโฟกัสแบบว่าโจมตีเป้าเดี่ยวอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเนาะตัวนี้น่าสนใจอยู่นะ อันนี้ใช้ค่า range 150 ปล่อย ulti อ๋ออันนี้เป็น skill ulti นะผมนะก็คือตัวละครแต่ละคลาสเนี่ยจะมี skill ทั้งหมด3 skill เนาะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นโจมตีปกตินะอันนี้เป็น skill พิเศษเพราะมันมี cooldown 1 turn เนาะก็อันนี้จะเป็น skill ulti นะผมนะ อันนี้เป็นการโจมตี5ครั้งใส่ศัตรู1คนนะผมนะ skill นี้จะไม่สามารถบล็อกป้องกันหรือว่าโต้กลับได้โหสุดยอดเฮ้ยเก่งเก่งอยู่นะ ใช้ได้นะอันนี้เวทเสริมพลังต่อไปมาดูเวทลมกันนะผมนะเวทลมเนาะ เวทลมอันนี้จะเป็นการอันนี้อะไรเนี่ย สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรู2คนอ๋อคือถ้า skill เรายังไม่ได้อัพเนี่ยก็คือยังจะโจมตีได้แค่2คนนะผมนะแต่ว่าพอหลังจากที่อัพ skill ไปเลเวล20 40 60จะเพิ่มเป้าหมายอีกทีละ1เนาะ ก็คือถ้าอัพเลเวลถึงเลเวล60เนี่ย เป้าหมายจะเพิ่มอีก3คนก็เป็น5คนเหรอใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ หลังจากใช้ skill จะล้างสถานะเพิ่มหรือลดความเร็วที่เกิดจาก skill class skill นี้สร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับ monster ด้วยอ๋อ เป็น skill เคลียร์เขาเรียกว่าไงดีเป็น skill ปกติที่สามารถโจมตีแบบว่าเคลียร์มอนได้ไวอ่ะตัวนี้ก็น่าสนนะ skill นี้น่าสนสิสร้างความเสียหายกายภาพเล็กน้อยให้แก่ศัตรู1ตัวมีโอกาส stun เป้าหมาย1 turn ด้วย หากสร้างความเสียหาย critical ติด stun 10% เอ้ย 100% โห ศัตรูภายใต้สถานะ stun จะไม่สามารถโจมตีได้อ๋ออันนี้รู้อยู่แล้ว ก็คือถ้า skill เนี้ยตีติด cri ศัตรูฝั่งตรงข้ามจะติด stun 100% แต่ว่า ในทางกลับกันก็คือถ้า skill นี้โจมตีแบบว่าไม่ติด cri นะครับผมนะศัตรูจะมีโอกาส stun แต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ อยู่ที่ดวง ต่อไป ulti เนาะ ulti ปล่อย ulti ฟื้นฟู MP และ HP ให้ตัวเอง ให้ฝ่ายตัวเอง1คนสูงสุด 100% สร้างความเสียหาย และเพิ่มความเสียหายต่อเนื่อง 20% ก็คือเพิ่ม Attack เพิ่ม Attack ให้อีกคนที่โดน heal เนาะ อ๋อ skill นี้จะไม่ลด MP และ HP ของเป้าหมาย ก็คือเป็น skill ที่มันเป็น skill ช่วยเพื่อนนะผมนะ เป็น skill heal นั่นเองนะผมนะ heal ทั้ง mana แล้วก็เลือดขึ้นมา 100% เลยนะ แล้วก็จะเพิ่ม Attack ให้คนที่โดน heal ด้วยเนี่ย 20% ต่อเนื่อง2 turn เป็น skill buff นะ ก็ดูกันแล้วกันเนาะ แต่โดยส่วนตัวแล้วตัวนี้ผมชอบตรงที่เวท ชอบเวทลมมากกว่า นะ โดยส่วนตัวผมชอบเวทลมมากกว่านะผมนะ มันสมดุลดีนะผมนะ มันดูแล้ว status มันสมดุลดีแล้ว skill 2มันผมว่าผมชอบ เอ้ยไม่ใช่ skill 2 skill 1นะผมนะ skill 1ผมชอบตรงที่ว่ามันเคลียร์มอนได้ไวนะผมนะ ถามว่าอันนี้มีเคลียร์มอนไหมก็มีนะผมนะเห็นปะ เนี่ย skill 1มันก็เคลียร์ตีหมู่เหมือนกันนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบธาตุลมมากกว่า อันนี้ก็ไปดูกันเองแล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปนะผมนะ เป็นตัวที่2กันเลยนะผมนะ ไอ้นี่มันนัตสึหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหยังกับนัตสึนะ ถ้ามีเวทไฟนี่ใช่เลยนะ อันนี้ก็จะมี2คลาส โอ้ ตัวละครทุกตัวมี2คลาสหมดเลยนะ อันนี้จะชื่อยูอินะผมนะ ไม่ใช่นัตสึนะ นัตสึจะมีนิสัยมองบวกนะผมนะ เป็นคนดุดันแล้วก็กินเก่งนะผมนะ โอ้โหแม่งนิสัยนัตสึจริงๆนะเนี่ย เอ้ยนัตสึจริงนะเนี่ย โอ้โห เรามาดู skill เวทเสริมพลังกันดีกว่าเนาะ เวทเสริมพลัง โอ้จะเหมือนของนัตสึ เอ้ยจะเหมือนของไอตัวเมื่อกี้เลยนะ skill เหมือนเป๊ะเลยนะ อ๋อ skill เหมือนเป๊ะเลยนะครับผมนะสำหรับอันตัวเมื่อกี้เนาะ จะเหมือนกับเชียร่านะผมนะ skill เหมือนกันทุกอย่างเลย ulti เหมือนไหม ulti ก็เหมือน เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว อันนี้ไว้อธิบายกันเพราะว่ามันเน้นไปที่โจมตีเป้าเดี่ยวจะแรงนะผมนะ เรามาดูเวทคลื่นเสียง อันนี้ยังไม่ได้ดูเลย เวทคลื่นเสียง ปลดปล่อยพลัง เฮ้ย ติดสถานะอะไรด้วยปะเนี่ย โจมตีเป้าหมาย3ตัว มีโอกาส 50% ที่เป้าหมายจะเข้าสู่สถานะคำสาปคลื่นเสียง เป็นคำสาปที่สร้างความเสียหายต่อเนื่องวะ น่าจะใช่นะ เมื่อจำนวนเป้าหมายที่ติดคำสาป อยู่ในเกินไม่เกิน3ตัวโอกาส จะติดมากขึ้นแต่หาก อ๋อ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในอันเดียวกันสำหรับเวทคลื่นเสียงเนาะ ก็คือถ้าเราตีหมู่ไปแล้วเนี่ย ถ้าศัตรูฝั่งตรงข้ามมันติดสถานะไอ้คลื่นอันเนี้ย ถ้ามันติดน้อยกว่า3คน การโจมตีครั้งต่อไปเราจะมีโอกาสติดมากขึ้นสำหรับสถานะนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเราตีไปรอบแรกแล้วสถานะคำสาปคลื่นเสียงมันตีไปแล้วมันติดมากกว่า3คนเนี่ย skill โอกาสที่จะติดจะลดลงนะครับผมนะ โดยตอนแรกเนี่ย skill นี้จะสามารถโจมตีได้สูงสุดแค่3คน ถ้า skill นี้ level up ตอน 30 50 70 จะเพิ่มอีกอย่างเวลละเป้าหมายเนาะ ก็คือจะโจมตีได้ทั้งหมด6คนนะสูงสุด skill นี้ก็โอเคอยู่นะครับผมนะ ไหนจะมาดู skill 2นี่ สร้างความเสียหาย เวทแก่ศัตรู1ตัว หากศัตรูตัวนี้ ติดคำสาปคลื่นเสียงอยู่จะ อ๋อ เป็น skill ที่ต่อจาก skill นี้เนาะ skill นี้จะสร้างสถานะ ขึ้นคำสาปเสียง แล้วถ้า skill เนี้ยไปตีมันเนี่ย ก็คือถ้าศัตรูติดคำสาปอยู่ก็คือจะ มีความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับผมนะ แต่ว่าถ้าไปติดถ้าไม่มีสถานะขึ้นเสียงเนี่ย ก็คือจะความเสียหายก็จะอยู่แค่เท่านั้นนะครับผมนะเอามาดู ulti ดิ ulti นะครับผมนะ เข้าสู่ฝันร้าย4 turn โอ้โหโคตรเท่เลย ได้รับความเสียหายลดลง 20% ก็คือเพิ่มเกราะให้ตัวเอง 20% นะครับผมนะของตัวเองเนาะ เมื่อถูกโจมตีใต้สถานะนี้จะสะท้อน จะสะท้อนคำสาปขึ้นเสียงไปยังผู้โจมตี และฟื้นฟูพลังให้ตัวเองเล็กน้อยเมื่อจบ turn ภายใต้ของ สถานะนี้จะเพิ่มความเสียหาย skill Shock Wave 30% หลังใช้ skill นี้จะไม่เข้าสู่ไอ้นี่ ก็ดีนะพูดถึง skill นี้ มันเหมือนเป็น buff ในตัวไปเลยนะ ก็คือเพิ่ม def ให้ตัวเอง 20% นะผมนะ def กายภาพมั้ง ไม่ก็ def เวท หรืออาจจะเพิ่มทั้ง2อย่าง นะครับผมนะ แล้วก็ สะท้อน พอมีคนโจมตีมาเนี่ย แล้วถ้าฝั่งมันโจมตีมาใส่ตัวเนี้ยนะ ใส่อะไรนะ ยูอิเนาะ ตอนที่ใช้ skill นี้อยู่นะ จะสะท้อนขึ้นคำสาปกลับไปนะครับผมนะ แล้วก็จะฟื้นฟูพลังตัวเอง ฟื้นฟู HP ตัวเองหลังจากจบ turn ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย Shock Wave ด้วย ยูอิผมว่าตัวละครเก่งอยู่นะ แต่ว่าในสายตาผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ต่อไปแล้วผมนะไอ้ปืนละ ไอ้ ไดน่านะผมนะ ใช่ไหมไดน่าเนาะ อุลตร้าแมนหรือเปล่า อันนี้เป็น skill แรกเนาะเดี๋ยวมาดูไอ้นิสัยก่อน นิสัยนะครับผมนะ มุกแป๊กนะผมนะ อ๋อ เป็นคนชอบเล่นมุกเนาะ แล้วก็หลงทิศหลงทาง ไอ้นี่มันโซโลหรือเปล่า หลงทิศหลงทางเนี่ย นักปืนผจญภัย เอ้ย นักผจญภัยนะผมนะ หลงทางนี่คงจะเป็นโซโล มาดู skill แรกกันเนาะ เป็นการโจมตี skill level 1เลยเนาะ ก็จะโผล่มาปุ๊บก็คือจะเป็นการโจมตีใส่ศัตรู3ตัว หลังเข้าสู่สถานะ recharge 1 turn อ๋อ ก็คือเป็นการโจมตี โอ้ แต่มี skill 1มาถึงปุ๊บก็เข้า cooldown เลยนะ เถอะ อ๋อ โอ้ย แต่ตีแรงนะ ดู damage แล้วก็เอาเรื่องอยู่นะ โจมตีใส่3ตัว แล้วก็เมื่อ level skill 30 50 70 จะเพิ่มเป้าหมายอย่างละ1คน ก็คือโจมตีได้สูงสุดคือ6คนนั่นแหละ skill นี้เนาะ ไรเฟิลลาตี ต่อไป skill นี้นะผมนะ โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับผมนะ แล้วก็ ภายใต้สถานะ Magic Spark นะผมนะ จะสามารถสังหารศัตรูได้ จะปล่อยศัตรูแบบสุ่มอีก1ครั้ง โล่แก้แค้นทุกๆ1ขั้น ของผู้ใช้จะเพิ่ม damage skill นี้ อันนี้น่าจะต้องเอาไปใช้กับ skill อะไรบางอย่างเยอะอยู่นะ เป็นตัวที่มี skill เงื่อนไขเยอะนะครับผมนะ ก็เยอะอยู่นะ skill นี้ มันเงื่อนไขเยอะอยู่สำหรับการใช้ skill เนี้ย เหมือนกับว่าถ้า skill นี้มันอยู่ภายใต้สถานะ Magic Spark เนี่ย แล้วถ้ามันสังหารศัตรูได้นะ มันจะสุ่มการโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะผมนะ ใส่ศัตรูตัวอื่นเนาะ แล้วก็โล่นะครับผมนะ ถ้าอันนี้มันมี skill โล่ด้วยก็คือจะเพิ่ม damage ของ skill นี้อีก 6% เนาะ ซึ่งมันเงื่อนไขมันเยอะอยู่สำหรับเวทนะ เวทปืน ulti นะผมนะ เป็นการโจมตีแบบสุ่มนะผมนะ หลายครั้งแก่ศัตรู 5 คน หลังปล่อย skill จะเข้าสู่ cooldown 1 turn เนาะ อ๋อ ก็สุ่มนะผมนะ AR ตัวนี้สุ่มเดียวเลยเว้ย ก็เฉยๆนะครับผมนะ ต่อไปเราไปดูเวทยากัน เวทยานะผมนะ อันนี้จะเป็นการโจมตี เป้าหมาย 2 ตัวนะผมนะ โจมตีสูงสุด 4 ตัว เนาะ ปลดพลังเวทและสร้างความเสียหายเวทแก่เป้าหมาย 2 คน เมื่อ skill นี้ถึงเลเวล 20-50 จะเพิ่มเป้าหมายอย่างละ 1 โจมตีสูงสุด 4 คน แล้วทำไมในภาพมัน 6 คนแล้ววะเนี่ย ภาพมันทำเวอร์หรือเปล่า หรือว่า คำอธิบาย skill มันผิด ผมเห็นหลายตัวแล้วนะเนี่ย ไหนไปดู skill 2กันซิ skill 2นะผมนะ ช่วยฟื้นฟู HP ให้กับเพื่อน 3 คน นะครับผมนะ สูงสุด heal ทั้งหมด 6 คนเลยนะ โอ้ ใช้ได้นะ แล้วก็ skill 3 จะเป็น skill ulti นะผมนะ ทำให้ฝ่ายตนรับสถานะโล่ยาลึกลับนะผมนะ 2 turn โล่ยาลึกลับ จะรับความเสียหาย ตายตัวให้ อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่ามันมีเลือดอยู่ในโล่อะถ้าศัตรูโจมตีมาคือจะไม่เข้าเลือดตัวเองจะเข้าโล่แทนนะครับผมนะ ถ้าโล่เราหมดก็คือจะเข้าเลือดต่อแล้ว สร้างโล่ได้สูงสุด6คนนะผมนะ เมื่อ skill นี้ถึงเลเวล 90 นะ เป็นสาย support นะเวทยาเนาะ ก็ดูกันแล้วกันเนาะสำหรับตัวเวทปืนนะ แต่ส่วนตัวแล้วตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เงื่อนไขมันเยอะเกินนะผมนะ ถ้าเล่นผมอยากเล่นตัวนี้นะเชียร่าเนาะ โอ้อันนี้เพิ่งถึงตัวที่3เองนะเนี่ย ไป เรามาดูตัวที่4กันต่อนะผมนะ ตัวที่4ของเราจะเป็นตัวนี่นะผมนะ เคเนลลี่ใช่ไหมเคเนลลี่เนาะ งดงามนะครับผมนะสง่าสาวมั่นใจนะผมนะ โอ้ เวทปืนอีกแล้วนะผมนะ เวทปืนอีกแล้ว
本気を出さなくちゃ。
ปัง ปัง skill เหมือนกันหมดเนาะสำหรับเวทปืนนะครับผมนะ โอเค อันนี้ขอข้ามแล้วกัน ต่อไปเป็นเวทฟื้นฟู อันนี้น่าจะเป็นสาย support จ๋านะครับผมนะ อันนี้เวทฟื้นฟูจะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมาย2ตัว สูงสุดน่าจะสร้างเป้าหมาย4ทำลายโจมตีใส่เป้าหมาย4ตัวนะสูงสุด เมื่อ skill นี้ถึงเลเวล 20 กับ 50 ก็จะเพิ่มอย่างละ1เป้าหมาย ก็คือตอนแรกมันสร้างอยู่ที่2ตัว พอมันถึงเลเวล 20 50 ก็คือเพิ่มอีก1คน เพิ่มอีกอย่างละ1นะครับผมนะ ก็โอเคอยู่ ต่อไป skill 2นะผมนะ skill 2เป็นการฟื้นฟู HP ให้กับตัวเอง เอ้ย ฟื้นฟู HP ให้กับฝ่ายตนเองเนี่ย2คนเนาะ และเพิ่มสถานะฟื้นฟูอัตโนมัติ อ๋อ stack heal นั่นเองนะผมนะ เหมือนกับ Sword Art Online ตัวยูนะนะผมนะ มันจะเป็นตัว stack heal หลังจากที่เรา heal แล้วเนาะ ยูนะนี่คือตีแล้วก็ stack heal แต่ว่าถ้าเป็นเกมนี้คือเมื่อ heal แล้วก็จะ heal ขึ้นไปอีกนะผมนะ ต่อเนื่อง5 turn โอ้ มัน heal ต่อเนื่อง5 turn เลยเหรอ โคตรเก่งเลย โอ้โห หากตัวเองอยู่ในสถานะประกายดาวอยู่ เป้าหมายของ skill จะเพิ่มอีก1คนนะผมนะ โอ้โห ใช้ได้เลยนะ เมื่อ skill นี้ถึงเลเวล50 จะเพิ่มอีก1เป้าหมาย ก็คือ heal ได้สูงสุดก็คือ4คนนะผมนะ จาก skill ประกายดาว1คน แล้วก็จาก level skill อีก1คน ก็จะสูงสุดคือ4คนเนาะ heal เป้าหมายจะฟื้นฟู เป้าหมายหลักจะฟื้นฟูเยอะสุด แล้วก็ลดลงตามลำดับลงมา โอเค ulti นะผมนะ จะเป็นการปล่อย skill จากฟ้าให้กับฝ่ายตนเอง1คนนะผมนะ ซึ่งจะมอบผลอมตะให้2 turn อีกทั้งยังฟื้นฟู HP 50% ด้วย อ๋อ จากความเสียหายที่ตัวเองได้รับแก่ฝ่ายตัวเองทุกคน หากความเสียหายที่จอมเวทฟื้นฟูได้รับมากกว่า 150% อ๋อ เอาง่ายๆว่า มันสามารถสร้างเกาะอมตะให้ฝั่งเราเนี่ยได้เลยคนหนึ่งนะผมนะ แล้วก็จะฟื้นฟู HP ให้ 50% ด้วยนะผมนะ เป็นสาย support ผมว่าถ้าใครอยากเล่น sup เนี่ยก็ดีนะ แต่ว่าเข้ามาก็คงจะต้องมี damage ก่อนนะผมว่า โอเคต่อไป นี่ ปัง คริสเตียนนะผมนะ โรงเรียนคริสเตียนหรือเปล่า โอ้โห อันนี้มี3สายเลยเหรอ โอ้ยผมนึกว่ามันมีแค่2สาย โอ้ยนี้มี3สายเลยนะ เยอะมากเลยนะ อันแรกจะเป็นเวทฟื้นฟู น่าจะเป็นสายเมื่อกี้นะผมนะ เวทลมก็เป็นตัวแรกสุดเลยนะผมนะ เชียร่านะผมนะ เวทลมเชียร่าเหมือนกันเนาะ ต่อไปเป็นเวทพิทักษ์นะผมนะ ที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ แล้วคริสเตียนจะมีคุณธรรมเคร่งขรึมแล้วก็เป็นอัศวินนะครับผมนะ โอเค เรามาดูเวทพิทักษ์หน่อยสิ skill แรกนะผมนะจะเป็นการปาดาบขึ้นไป สร้างความเสียหายต่อ เอ้ย สร้างความเสียหายแก่ศัตรู2คนนะผมนะ ความเสียหายพื้นฐานของ skill นี้จะมีช่วง damage อยู่ที่ 90-110% ศัตรูจะไม่สามารถป้องกัน หรือโต้กลับ skill นี้ได้นะผมนะ เลเวล 20 40 60 ก็คือจะโจมตีมากสุด 5 คนนะผมนะ อันเนี้ยภาพสร้างถูกคือโจมตีสูงสุด 5 คน ต่อไปนะผมนะ skill ที่2นะผมนะ จะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ไอ้ภาพแก่ศัตรู2คน เมื่อตัวเองมีเอฟเฟกต์ศรัทธาลบนะผมนะ อ๋อ ลบ skill พวกนี้น่าจะสามารถหาได้จาก พวก skill ที่เป็น skill เสริมของตัวนี้เนาะ ก็คือถ้ามีจะโจมตีได้สูงสุดคือ4เป้าหมายนะผมนะถ้าไอคริสเตียนมันมีพวก buff พวกนี้อยู่นะ ก็โอเคอยู่นะ เป็นเหมือนตัวแท้งเนาะโอ้อันนี้อะไรเนี่ย แต้ม ล้าง debuff และผนึกให้ตัวเองทั้งหมดในขณะเดียวกันจะมอบเอฟเฟกต์พิทักษ์สมบูรณ์ให้ ผลต่อเนื่อง ภายใน turn ต้านสถานะ ยกเว้นหลับไหล เมื่อใช้ skill นี้ อ๋อเหมือนกับว่า buff ปีกนะผมนะ buff อ้าว ใน Summoner War แล้วกันผมยกตัวอย่างให้ Summoner War คือ มันจะมีตัวที่สามารถ buff ปีกได้อยู่นะผมนะซึ่ง buff ปีกกันนั้นอ่ะจะทำให้ตัวละครเราอ่ะไม่ติด debuff อะไรเลยนะผมนะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะเหมือนกับ buff ปีกนะผมนะเหมือนกับ buff ปีกใน Summoner War เนาะก็คือจะเป็น จะล้างอันนี้คือเมื่อปล่อย ulti คือจะล้างสถานะ debuff ก่อนนะแล้วก็จะทำให้ฝ่ายตนเองเนี่ยจะไม่ติดสถานะ debuff อะไรเลยนะผมนะยกเว้นสถานะหลับไหลนะอันนี้เนี่ยมันเขียนอยู่นะว่าสถานะหลับไหลยังติดอยู่นะผมนะแต่ว่าสถานะอื่นเนี่ยจะไม่ติดเลยนะ แล้วก็ ความเร็วของตัวเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยสำหรับความเร็วของคริสเตียนเนาะผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นสายแท้งนะผมนะก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ไปเลือกดูกันแล้วกันเนาะ โอเคผ่านไปตัวนี้ มาต่อ นี่เวทมนต์ใช่ไหมอันนี้โอ้โหเฮ้ยอันนี้เท่ ชูนะเหรอ ชูนะเหรอโอ้ยชื่ออย่างผู้หญิงเลยชูนะ ถ้าชุนอะไรเนี่ยยังโอเคนะชูนะ แน่สุขุมเอาใจใส่สภาพบุรุษโหสุภาพบุรุษไม่ใช่สภาพบุรุษสุภาพบุรุษ มา เวทมิหิมะนะผมนะเวทหิมะเนาะ เวทหิมะจะเป็นการโจมตี สร้างความเสียหายเวทแก่เป้าหมาย3คนนะผมนะหลังจากที่เก็บ skill เหน็บหนาวแล้วจะมีโอกาสที่เมื่อโจมตีแล้วจะทำให้ศัตรูเข้าสู่สถานะเหน็บหนาวหรือว่าสถานะแช่แข็งได้นั่นเองนะครับผมนะ โจมตีสูงสุดคือ7เป้าหมายเนาะโอ้ เยอะมากเลยนะ7เป้าหมายเนี่ย เก่งเก่งเก่งอยู่นะตัวนี้ สร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรู1ตัวนะผมนะแล้วก็จะมีโอกาส 30% ที่จะทำให้เป้าหมายนี้ตกอยู่ในสถานะโชคร้ายไม่สามารถคืนชีพได้หากตนอยู่ในสถานะเหน็บหนาวจะสลายสถานะเหน็บหนาวเพื่อทำให้ศัตรูตกในสถานะ โชคร้ายด้วยอัตราติด 100% โอ้เก่งอยู่นะเนี่ย มีโอกาส 30% ทำให้สถานะศัตรูอยู่ในสถานะโชคร้ายไม่สามารถคืนชีพได้ อ๋อมันจะเป็นเหมือน skill แก้นะ skill แก้ทางนะ สมมติว่า ถ้าชูนะเนี่ยใช้ ใช้ skill นี้นะผมนะใส่ฝั่งตรงข้ามเนาะก็คือศัตรูเนี่ยจะติดอยู่ในสถานะโชคร้ายนะผมนะไม่สามารถคืนชีพได้แต่ว่าใน ทางกลับกันก็คือถ้าตัวเราชูนะนะติดสถานะแช่แข็งอยู่นะผมนะเราสามารถใช้ skill นี้แก้ทางได้ก็คือ จะสลายการแช่แข็งของตัวเราเองนะผมนะเพื่อให้ศัตรูเนี่ยตกใน สถานะโชคร้ายโอกาสติด 100% นะผมนะ ก็โอเคอยู่นะ ulti นะผมนะเป็นการโจมตี เสียหายเวทแก่ศัตรูทุกตัวโอ้โหทุกตัวเลยนะและมอบสถานะหิมะคลั่งแก่เป้าหมาย2 turn ศัตรูที่อยู่ในสถานะหิมะคลั่งจะถูกแช่ค่า HP ไว้ส่วนหนึ่ง ศัตรูที่อยู่ภายในสถานะหิมะคลั่งอ๋อก็คือประมาณว่ามันจะทำให้ศัตรูเนี่ยปกติจากที่มี Max HP เต็มๆนะมันจะโดน max ลด Max HP ไปนิดนึงนะครับผมนะ ทำให้ศัตรูเนี่ย มี HP ที่น้อยลงนะผมนะเมื่อเข้าสู่สถานะนี้เนาะแล้วก็จะโจมตีโดนทุกตัวด้วย จะไม่สามารถโจมตีหรือใช้ skill ได้แต่สามารถรับ damage และผลฟื้นฟูได้ เนี่ย damage และผลฟื้นฟูจะลดค่า HP ที่ถูกแช่แข็งไว้ โอ้ยเก่งอยู่นะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจนะผมชอบนะ เวทหิมะโอเคอยู่นะต่อไปเป็นเวทอัคระนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวเอ้ยไม่ใช่นะผมนะสร้างความเสียหายเวทแก่เป้าหมาย2ตัวนะผมนะ เมื่อ skill นี้ถึงเลเวล20กับ50จะเพิ่มเป้าหมาย1คนนะผมนะอ๋อ โจมตีสูงสุด4คนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ต่อไป skill ที่2จะเป็นการโจมตีนะครับผมนะ1คนเข้าสู่สถานะกักขัง3 turn ภายในสถานะกักขังศัตรูจะไม่สามารถใช้ skill ได้นะผมนะ ก็คือเหมือน โดนแบบว่า โดนโซ่ตึงไว้อะใน Sword Art อะนะ ก็คือเหมือนกับโดนโซ่ตึงเอาไว้ทำให้ไม่สามารถใช้ skill ได้นะผมนะอ๋อ skill ที่3เป็นการโจมตีเวทอย่างรุนแรงแก่ศัตรู1คนนะผมนะและมอบสถานะวุ่นวายหรือก็คือสถานะมึนงงนั่นเองนะผมนะ นี่ไงเมื่ออยู่ในสถานะวุ่นวายจะโจมตีฝ่ายตัวเองอย่างควบคุมไม่ได้นะผมนะ ว่าละ ก็คือเหมือนเป็นตัวป่วนนะผมนะ skill ไอเวทอัคระเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น skill ป่วนนะผมนะเป็นสถานะ debuff หมดเลยนะผมนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง skill 2หรือว่า skill 3เนาะ skill 1ไม่ค่อยมีอะไร แต่ skill 2กับ skill 3น่าสนใจมากของเวทอัคระนะ skill นี้ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้นะผมนะส่วนอันนี้จะเป็น ทำให้ศัตรูเนี่ยติดในสถานะมึนงงนะผมนะทำให้ตีฝ่ายตัวเองแทนนะผมนะ ตัวนี้น่าสน ตัวนี้น่าสนมากนะผมนะผมชอบอยู่นะต่อไปนะผมนะโอ้อันนี้สาย sup ปะเนี่ย ลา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 อะไรเนี่ยนิโคนะผมนะโรบินหรือเปล่าไม่ใช่นะผมนะ พลังอะไรเนี่ยพลังสดใสไอดอลโอ้โหอยากเป็นไอดอลด้วย โอ้อันนี้เป็นเวท sup ไว้เป็นเวทหมดเลยนะอันนี้คือสายเวทมนต์จ๋าๆเลยนะผมนะ ก็ดูกันแล้วกันนะว่าอยากได้อันไหนเนาะ โอเค ข้ามแล้วกัน เพราะว่า skill นี้หมดแล้วนะผมนะ อ่านไปแล้ว อันนี้น่าจะซับ จ๋าๆจริงๆ อันนี้น่าจะสุดท้ายละ เทียนะผมนะ ชื่อเทียนะ เวทยากับเวทขึ้นเสียงนะผมนะ โอเค ก็โดยส่วนตัวแล้วนะผมนะ โดยส่วนตัวผมอยากจะเอาตัวนี้นะผมนะ ผมอยากจะสร้างตัวนี้เล่นเวทหิมะนะผมนะ โอ้ ชอบนะ อันนี้คือผมอยู่ Server ที่1นะ ใครอยากจะ add เพื่อนมาก็ add มาได้นะ มาตั้งชื่ออย่างนี้ได้ไหม เราสามารถทดลองชุดได้นะ แต่ว่า
今日は何でも。
พอเข้าเกมไปแล้วก็คือจะเป็นสถานะตั้งต้นเหมือนเดิมเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะ พอเรากดสร้างอะไรแล้วนะผมนะ เราอย่าลืมดู status ด้วยนะ อันนี้ speed จะช้ามากเลยเหรอ โอ้ speed ช้าแล้วก็ physical damage จะต่ำนะผม เอ้ย physical def จะต่ำเนาะ เกราะกายภาพต่ำมาก speed ช้าด้วย แต่ว่าโจมตีแรงมากนะผมนะ อย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นคนชอบสาย damage อยู่แล้ว พวกนี้ช่างมันนะผมนะ โอเค ลุย พอเราสร้างตัวละครเสร็จตั้งชื่อเสร็จอะไรแล้วนะผมนะ ลุยเลย นี่เนาะพอเข้ามาในเกมนะผมนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะผมนะ ก็อย่างที่บอกนะผมนะว่าผมอยู่ที่ Server ที่1นะผมนะในเกม Fairy Tail เนาะเป็นเกมใหม่ของ
こんなことが未来で起こるとは、にわかには 信じがたいですね。
Garena นะผมนะ ถ้าใครอยากจะ add ผมมาก็ add มาได้นะผมนะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมคงขอเล่นไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวถ้าเล่นแล้วได้ใจความเป็นไง เดี๋ยวจะมาบอกอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม